ย่างปลาดุกค่ะพี่น้อง ห่อใบตองวันนี้กิน ปลาอีกนะคะห่อใบตองค่ะย่างปลาดุกห่อใบตองนะคะพี่น้อง เดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ
นี่
มาหนุ่ม ยี่สิบ นี่มาหนุ่มได้ยี่สิบ
ว้าย ดูสิดูสิน่ากินไหมคะ
เตอร์ตาบา
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มือมือ
ไม้กี่บาท
ไม้ อันนี้ไม้ยี่สิบได้สี่ไม้
ดู นี่ค่ะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยครับพี่น้องขาดูสิคะ
เท่าไหร่
นี่จ้ะพี่น้องดูเอา
เที่ยวมาม่าจะ
ว้าวน่ากินไหมคะพี่น้องขาดูสิคะ
ชื่อปัว
อื ม
ไม่ชื่อปัว
นี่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 เห็นไหม
ตรงสี่บายอันนี้ที่อัพแพ้อัตรสี่บายหนังปัวมือนำไตรเอาตัวไตรไอ้
ช่ำๆเลยพี่น้องค่ะปลาดุก ห่อใบตองย่างค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดเลยจ้า
ไม่ขาดที่แข่งได้ไม่ชื่อปัวไม่ชื่อปัวกำอันในตบเตี้ยเลยตรงมุด
นี่ค่ะ ค่ะ
ช่วย
กินข้าวกินปลากันนะคะพี่น้องวันนี้ก็กินปลาเหมือนเดิมนะคะ นี่
เออลืมมือตะวันเย็นเลยเธอเลย
เจียวมะเขือ
เราก็เรียกเราเราโจะบอกคอเอา
ผัก ลวก
โรตเบียเนาะ
คุย งกกับเรือจำเพื่อนมือคือลืม
นี่ ปลาห่อใบตอง
ตึงตึงยังเจ็บบันบันบันเบีย
สุดยอดเลย
คือเขาก็เหมือน
ข้าวสวยค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ
มันเขาเอาเรา
กินข้าวกัน
คือ
ไม่มีผักอะไรนะวันนี้ก็มีผักไปแค่นี้ค่ะพี่น้อง
บ่ายซึ่งโอยเรียบ
ผักแค่นี้เด้อ
เรียบร้อย
วันนี้
บางเรื่องนะ
นี่ค่ะ
คุย จะจะได้คือ
นี่ค่ะ อืมนี่นะคะ
คือกินบ้านโบก
ผักแค่นี้ค่ะ
คือแต่เรื่องคือโบก
มาเด้อค่ะขอใช้มือ
คอเอาโคนคือคอเอา
ฝ่ามืออรหังนะคะเพราะว่าล้างเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
แม่คือโบก
อุ้ยตายแล้ว
มันจะบ้านนู้นโน่ฮะ
อืม
หลับไงเรื่องสา
ไงผมผมผมเจ๋งละนะ
อืม
ผมเหมือนละ
ตอนนี้คือเขาเคยงงเลย พอปรับเออเขาคือ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้
กินข้าวกินปลากันค่ะอืม
มันจะดัดสันดาน
อืม
อืม
มวยใหญ่หกบาย
โอ้กา
บาง
คือเคยจำเลยคือเฮาสบาย
เออ คือแค่ไหม
ซีมุนกีนี่
ที่เรา มันนี่ ก็ที่เรือแล้วก็ยังเที่ยวเที่ยวได้เลยไปจ้ะ
กินใจรักมือ
อืมด่า
ลูกหมูอ่ะ
อืมห่างเลย
นึกให้นึกโยโตใจมากระนักกะโลมกะโลแกจะว่า
อืม สี่ร้อยสี่สิบ
ใจเนาะ ใจเนาะ
อืมพุ่งจะเหือก
เสียดายเนาะมาเลยได้ใหญ่
วู้เราได้นะ
อืม
งานจะเลือกสิ่งตัวเบียนเราเลย
ปลามันน้อง หวานมาก
ก็มึงนั่งคือกันโอ้ยกูโยกได้คือ เรื่องไป
หกซาบใหญ่ แต่ก็ สวยอะ
ยังคือใจคู่
เจียงซีเตทูมากเลยอะ กินปลาเนี่ยดีกว่ากินปลาทู ปลาทูเข่งละสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ
ห้าสิบห้าพูดไม่ไอ้หนึ่งไอ้เยอะห้าสิบห้า
อืม ห้าสิบห้า
อันนี้
เพิ่มแค่อีกสิบอีกห้าบาท
นะคะเจ๊
ได้โลหนึ่งละ
กินthôi thế
ปลาดุ
một cái chút
อืม
กินขโมยก็กินเออ
โอ้ที่ที่เอาอย่างมันจัง
ขโมยเราหนักเอื้อ
แต่เมียนเกิดชาบได้ใหญ่แต่เมียนเกิดเคลื่อนซี่ได้ไง
เองก็เอาที่
เออเออเมียนเคลียเนาะเมียนพื้น
มาค่ะ อืม
นะ
เมียนพื้น
ยามือโยงงงงเอาปะหุ่นนะ
อืม
เออจะบ้าเด้อจะมือโกงเออที่เจอ
อืม
เอ
อร่อยพี่น้อง ทำตามสัญญานะจะ
เอ
อ่าอยู่โอ้ย
อร่อยมากเลย
เอ
อ่าอยู่โอ้ย
นี่ค่ะ แซ่บสุด
เอ
คือ
เอ เอ เอ
โม่
ปลาดุก
ปูนจะเก็บโค
สุดยอดเลยปลาดุกเนี่ย
ก็โอ้ยบันตูน นะ ไอ้ก็โอ้ย
ขึ้นดาวตูด
คือดันใหญ่
อืม อืม
เรื่องเขาก็เมียง
อืม
มือเอาจ้ะ
อืม
เออ
ตำพริกตำกระเทียม
เอ๊ะเริ่มคือ
แล้วก็
เอ๊ะ
อะไรนะ
เอาให้พี่แกะให้
พริกไทย
บ้าคือตรงเอง
เม็ดพริกไทยตำกระเทียม
เอาโยโก้จะกินเลยเจ้า
คลุกไป คลุกซอส รสดี พี่น้อง ไม่ต้องพูดถึงเลย แซ่บ
โอ้เอาไปบางบางโอ้ยไก่เอาเยอะกว่านี่นะ
อร่อย กินแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง หมูก็แพง
เออเงี้ยเขาก็
โอเค
anh cũng ơiคือมา
ก็ขายโลละสี่สิบ
คือมาเออ
ตักในกระชังเลย
เอ๊ะเอ๊ะตื่น เอ้ย เดี๋ยว จะโชว์สิ การ
นี่ค่ะ
เรื่องโมก็คือ
ไม่อ่ะมันไม่โอน
อืม
ไม่รู้จ้า
เด่นได้สู้คนกับสู้แกได้ดู
อืม
อืม มันคงควงกูมันก็คืออะไรหรอกมันข้อคงควงกู
เม่นบางใหญ่
มุกเกลือคือกัน
อืม
คือแม่งเหรอ
เรื่อง
ไอ้คือแม่งเหรอข้างกูกู
แต่แต่อ้อยวันนี้มันกี่
อืม
นี่ก็เอ้ยภูมิ ฮะ
อืม
แบบนี้เงินที่เอ่ยมา เธอเอง
อืม
เอาเรื่องน้องเพียนเลิกรุ่น
อืม
เลิกไปตรงหมดเตะ
อืม
มันเลิกตุกจะละอีกนามเล็กเด็กเล็กเนาะ
น้ำไม่ลืม
อืม
น้องโยมมาตุกจะเตะเตะ
ตื้อเหม็นยังไง
แต่ลงมือ เรามาเดินก็คือบอกโอ้ย
นู่ไห่
หนึ่งจะคือ
อย่า
อืม
โควิดอาจจะได้นะแบบนี้
<laughs> ไม่ต้องกลัวแล้วโควิดน่ะ
เฮ้ยอ่ะเขาที่จะรู้ตรง
อืม ส่งมาจะเธอเอานะโควิด
ใช่
ถึงบ้านเป็นแองก็ที่มาอยู่เทินเองเรา รถมาได้เชือก
ปรับเตี้ย
อืม เครื่องที่มาพร้อมมาปั้น
ทุกวันนี้โควิด
มาทุกเต้นคือ
สมควรที่จะเอาออกได้แล้วเนาะ
อืม มันทำกู
เป็นหน้าหน้าบ้าน
ลูกต้องสุดเลย ลูกแจ็คสุดเลย
อร่อยพี่น้องอร่อยมาก
เออ
อืม อืม ตัวใหญ่
เออมาไป
นี่เด็กเรื่องหนึ่งได้
อืม
อะไรเหม็น
mình quên nó tầm
โจยเนาะ
ก็บอลเลยเย็น
เอ็น
เอ็นนะ
อืม
อยู่มือก็
กุ
เออ
นี่เลือกตั้งดูพ่อเรื่อยเอง
rồi à cái mốt nên bao rồi là một tiền được rồi bữa rồi người ngựa cái là ngại
เอาเรื่องเลย
người đừng
คนโควิด
เบิ่งคือจริงทุกวันเนี่ยเหรอ
อืม
เลย
ใหญ่โควิดค่ะพ่อโควิด
สมควรตุจะคือตึกเรารถเขาราง
เตี้ยสั้น
เออ
เนี่ยเฮ้ย ใหญ่โตยาก
อืม
เจ้าขอทำเอง
เออมา đã rừng là nô thì ôi
อืม อร่อยพี่น้องโอเคครับพี่น้องได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวสัญญาไปแซ่บต่อนะครับพี่น้องค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า